แต่งหน้าหรือไม่แต่งหน้า ใบหน้ากำลังครุ่นคิด เราท้าทาย มาตรฐานความงาม ด้วยการเผยใบหน้าที่แท้จริงของนักแสดงหญิงที่สวยที่สุดของจีน คุณเคยเห็นพวกเธอสวยแป๊บนจอ แต่จะเกิดอะไรขึ้นเมื่อกล้องหยุดทำงาน ลิปสติกส่องแสงแวววาวเตรียมตัวให้พร้อม การเปิดเผยแบบเทียบข้างนี้จะทำให้คุณตกใจ หมายเลข 32 หลานตี้หลี่ นักแสดงสาวหน้าหวานดาวรุ่ง หมายเลข 31 จางจิงอี นักแสดงดาวรุ่ง หน้าตาสดใสเป็นธรรมชาติ หมายเลข 30 จูจิงอี ไอดอล นักร้อง และนักแสดงสาวมากความสามารถ หมายเลข 29 หลิวอี้เฟย เทพธิดาแห่งวงการ แสดงได้สง่างาม หมายเลข 28 สิงเฟย นักแสดงสาว รอยยิ้มสดใสมีเสน่ห์ หมายเลข 27 หวังอวีเหวิน นักแสดงสาว ดวงตาสวยคม หมายเลข 26 เถียนซีเวย นักแสดงสาว รอยยิ้มหวานสดใส หมายเลข 25 หยางมี่ นักแสดงซูเปอร์สตาร์ เจ้าแม่งการบันเทิง หมายเลข 24 เฉิงเสี่ยว ไอดอล นักร้อง และนักแสดง หมายเลข 23 ว่านเผิง นักแสดงสาว มีเอกลักษณ์เฉพาะตัว หมายเลข 22 จิงเถียน นักแสดงสาว สวยสองงามมีออร่า หมายเลข 21 เจ้าจินไม้ นักแสดงรุ่นใหม่ ฝีมือการแสดงยอดเยี่ยม หมายเลข 20 จางหมิวอี นักแสดงสาว สดใสเป็นธรรมชาติ หมายเลข 19 แองเจล่าบี้ นางแบบ นักแสดงสาวสวยสะพรั่ง หมายเลข 18 หลิวฮ่าวฉุน นักแสดงดาวรุ่ง หน้าตาสวยใส หมายเลข 17 จ้าวลี่อิ่ง นักแสดงมากฝีมือ เจ้าบทบาท หมายเลข 16 หวังฉู่หรัน นักแสดงสาว สวยสง่าดุจนางฟ้า หมายเลข 15 สวีลู่ นักแสดงสาว รูปร่างดีมีเสน่ห์ หมายเลข 14 จางรั่วหนาน นักแสดงสาว รอยยิ้มละลายใจ หมายเลข 13 เหลียงเจี๋ย นักแสดงสาว สดใสร่าเริง หมายเลข 12 จวงตาเฟย นักแสดงสาว มีสไตล์โดดเด่น หมายเลข 11 อูจินเหยียน นักแสดงสาว สวยคมมากฝีมือ หมายเลข 10 จางอวี่ซี นักแสดงสาว สวยราวตุ๊กตา หมายเลข 9 โจเย่ นักแสดงดาวรุ่ง ใบหน้าโดดเด่น หมายเลข 8 กูเนเซอร์เบคทิยา นักแสดงสาว สวยคมแบบชาวอุยกูร์ หมายเลข 7 เอสเธอร์ยู นักแสดง นักร้อง น่ารักสดใส หมายเลข 6 ฐานทรงหวิน นักแสดงสาว ใบหน้าเด็กตลอดกาล หมายเลข 5 เซินเยเว่นักแสดงสาว น่ารัก สดใสเป็นธรรมชาติ หมายเลข 4 หยางจื่อ นักแสดงมากฝีมือ เจ้าแม่ซีรี หมายเลข 3 ตี๋ลี่เร่อปา นักแสดงซุปตา สวยสะกดทุกสายตา หมายเลข 2 ไปลู่ นักแสดงสาว สวยคมมากเสน่ห์ หมายเลข 1 จ้าวลู่ซือ นักแสดงสาว น่ารักสดใสมีเสน่ห์